ครูส้มสามที โด โด หยุดอีกครั้งหนึ่งมองหนังสือด้วยนะคะ โด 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 หยุดเก่ง ไม่ใช่ค่ะ หยุดเล็กๆ อ่ะนี่มือวางไว้สวยๆ อุ้ยคนเนี้ยเขาเรียกว่าคนเก่งเนี่ยหนึ่งสองสามปะโด โด โด หยุดเก่งมากๆ อีกครั้งหนึ่งนะ โด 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 แล้วก็หยุดโด โด โด แล้วก็หยุด ต่อไปสีเขียว สีเขียวต้องเอามือนี้ขึ้นมาปิดปาก แบบนี้ได้ไหมโอ้โห ใส่ชุดเอลซ่านี่นะ ชุดเจ้าหญิงสวยด้วย พร้อมหรือยังคราวนี้คุณครูใส่ดนตรีด้วยนะ เตรียมพร้อมนะคะ เตรียมพร้อมนะเขาชื่อน้องณมนน้ำมนทำนะสองสามมองทางนี้หน่อยโด โด โด หยุดช้าๆ โด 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 อีกครั้งหนึ่งค่ะลูกโด โด โด สีเขียวแล้วสีเขียวแล้ว โอเคคราวนี้บรรทัดที่สองนะคะ ตั้งมือสวยๆนิดนึง กระดึบขึ้นมาเป็นปลาหมึกให้ครูส้มหนึ่งสองสามปะโด โด โด ต่อไปอีกครั้งหนึ่งโด โด โด อีกทีนึงนะคะลูก โด โด โดแล้วตรงนี้สีเขียว โอ้โห เดี๋ยวคุณแม่เห็นวิดีโอนะ คุณแม่ต้องดีใจแน่ๆเลยอ่ะเนี่ยเอามือขึ้นมา โอ้โห คนนี้ชื่อเด็กหญิงอะไรเนี่ย
น้ำมนต์
น้ำมนต์นี่เอง น้ำมนต์ขาตัวนี้เขาเรียกว่าเลไหนน้ำมนต์เรียกชื่อมันด้วยสิ เล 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 เก่งจังอีกทีนึงเล เล เล เก่งเยี่ยมเลยต่ออีกทีนึงเล เล เล สีเขียวพื้นที่สีเขียวทำไงคะ มือไหน มือไหนลูก มือไหน มือไหนว่างๆ โอเคคราวนี้ใส่ดนตรีได้ไหมคะหลังตรงๆหน่อยอ๋อเจ้าหญิงสวยๆอ๋อเนี่ยเจ้าหญิงกำลังฟังหนูเล่นเพลงอยู่นะ เตรียมพร้อมนะหนึ่งสองสามปะเล เล เล หยุดต่อไป เล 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 หยุดอีกครั้งหนึ่งลูก เร เร เล หยุดตัวนี้ทำไงตัวนี้อู้เก่งจังเลยอีกแถวนึงอีกแถวนึงแถวสุดท้ายละ เตรียมพร้อมนะเตรียมพร้อมนะหลังตรงๆหน่อยสิเจ้าหญิงอ่ะเอามือนี้มาวางเป็นเพื่อนหน่อย no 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 เลนี่นะพร้อมนะหนึ่งพร้อมไหมคะหนึ่งสองสามปะเล เล เล เก่งต่อไปมองหนังสือเล เร เลอุ้ยเก่งนี่นะอีกทีนึงอีกทีนึงเล เร เดี๋ยวเอาใหม่สามทีนะลูกหนึ่งสองสามโอเคเก่งมาก ปลาตัวนี้ก็ผ่านแล้วต่อไปเป็นรูปพระอาทิตย์ตัวนี้ชื่อตัวอะไรนะ โด ตัวนี้ชื่อตัวอะไร
ครูส้ม
คะ
ตอนเด็กกับป้านเด็ก ทำให้โดให้หมาดู
อ่ะ
โด โดแบบนี้เลย
อ่ะ แล้วเนี่ยตัวอะไรอ่ะ
เล
เล แล้วตัวเนี้ย มี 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 ไหนพูดสิ มี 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 เอากลับไปโชว์หม่าม้านะ อ่ะ ไหนลองมาดูสิ เอามือมาทับตัวมีสิ มี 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 โชว์หม่าม้า มี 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 ห้ามงงนะ ไม่ใช่ มี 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 ไม่ใช่นะ ต้องตัวนี้นะ มี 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 ไหนค่ะ กระเถิบมา ไปโชว์หม่าม้านะ หม่าม้าไม่รู้จักหรอกตัวมีนิ้วไหน เอามาดูดิ แล้วก็มาวาง บอกหม่าม้าว่าตัวมีต้องกดตัวนี้ มี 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 เห็นไหม น้ำมนต์ทำได้ เห็นไหม กลับไปโชว์หม่าม้านะ ไหนซ้อมก่อน ซ้อมก่อน โชว์หม่าม้า มี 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 หยุด อีกทีนึง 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 อีกตัวนึง อีกตัว มี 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 เก่งนี่นา อีกทีนึง อีกทีนึง ตัวสุดท้ายแล้ว มี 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 อีกตัวนึง ตัว อ่ะ ไม่ช่วย ไม่ช่วย มี หนึ่ง อ่ะ มี ตัวนี้จิ้ม มี กดเลยลูก มี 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 อ่ะ ไหนบอกหม่าม้าสิ สีเขียวทำไง